เชฟแพม พิชญา สุนทรญาณกิจ เป็นลูกครึ่งไทยจีนออสเตรเลีย เติบโตที่กรุงเทพ เมื่อปี 2021 เชฟแพมเปิดร้านอาหารโพทง สร้างสรรค์เมนูไทยจีนร่วมสมัย ด้วยแรงบันดาลใจจากสูตรอาหารดั้งเดิมของครอบครัว ร้านโพทงเป็นที่รู้จักอย่างรวดเร็ว คว้ามิชลินสตาร์ได้ในปีแรกของการเปิดร้าน และความสำเร็จนี้ทำให้เชฟแพมเป็นเชฟหญิงคนแรกและอายุน้อยที่สุด ที่ได้รับรางวัล Michelin Thailand's Opening of the Year Award และต่อมาในปี 2024 เธอยังได้รับการยกย่องให้เป็น Asia's Best Female Chef จากศิลปะอาหารที่เธอสร้างสรรค์
For so long.
เชฟแพมอธิบายว่า ชื่อโพทงมาจากคำภาษาจีนที่แปลว่าธรรมดา
So my great-grandfather migrated from China to Thailand ages ago, 150 years ago,
จากความตั้งใจ ของคุณทวดที่อยากให้ครอบครัวมีความสุขกับชีวิต ที่เรียบง่าย
hoping for a better life. My great-grandfather named the pharmacy is Potong Pharmacy.
เธอเล่าว่าคุณทวด เดินทางจากจีนมาไทยเมื่อ 150 ปีก่อน เพื่อแสวงหาชีวิตที่ดีกว่า
And it's actually come from the word Putong, which is Chinese, comes from ordinary.
และตั้งชื่อร้านขายยาว่าโพทง ฟาร์มาซี
So I think
ซึ่งมาจากคำว่าผู่ทงในภาษา จีน
food is to give happiness in the most that they already thought it's Thai food.
สำหรับเธออาหารต้อง สร้างความสุขได้ในแบบ เรียบง่ายที่สุด เธออยากสร้างสรรค์อาหารไทย
So for me, Thai Chinese food is not
จีนที่มีอัตลักษณ์ และอยากให้
the Chinese and Thai half and half.
ลูกค้ารู้สึก ราวกับว่า
It's already like, for me, it is the only way and the right way to
ได้เดิน ทางไปยังบ้านเกิดของบรรพบุรุษ สัมผัสรสชาติและเรื่องราวมรดกอาหารที่ตกทอดของ
embrace it and to show people
ครอบครัว
and to tell people about it.